อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับนี่คือวิถีชีวิตอย่างหนึ่งของชาวกรุงเทพมหานครที่ใช้เส้นทางคมนาคมย่านประตูน้ำอย่างเรือด่วนคลองแสนแสบอย่างที่เห็นนี้นะครับผู้คนพลุกพล่านกันน่าดูนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเร่งรีบแล้วครับบ้างก็อาจจะเดินตัดบ้างก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่านี่แหละครับการสัญจรคมนาคมยามเช้าๆแบบนี้หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะเดินทางด้วยเรือด่วนสักเท่าไหร่เพราะว่าแน่นอนว่าอันตรายก็ค่อนข้างมีเยอะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักวิธีการขึ้นกาบเรือนะครับการเหยียบกาบเรือการขึ้นท่าเรือให้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าวิถีชีวิตของการสัญจรใช้ชีวิตของชาวกรุงที่ใช้เรือด่วนต้องถ่ายเรือใหญ่มายังเรือเล็กเนี่ยนะครับเพื่อเข้าเส้นในย่านกลางกรุงเนี่ยเขาเป็นอย่างไรและวิถีชีวิตโดยเฉพาะความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่คนกรุงต้องระมัดระวังจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ เอาละครับเรามาดูถึงคนที่ใช้เรือโดยสารโดยเฉพาะเรือด่วนคลองแสนแสบกันหน่อยนะครับว่าเขาอยากให้มีการปรับปรุงอะไรแต่ก่อนอื่นผมอยากรู้ก่อนนะครับว่าเราใช้เรือโดยสารเนี่ยมากน้อยขนาดไหนบ่อยไหมครับ
แทบทุกวันครับเพราะว่าจะต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางอะครับผม
อันดับหนึ่งเลยที่จำเป็นต้องใช้เรือโดยสารคลองแสนแสบเพราะอะไรเราถึงให้ความสำคัญกับเรือ
คือความรวดเร็วอะครับผมเร็วกว่ารถเพราะว่าพอดีบ้านผมอยู่ทางหน้ารามซึ่งมันเป็นช่วงที่การจราจรติดขัดมาก แล้วใช้เวลาเดินทางนานกว่าทางเรือครับผม
แสดงว่าเราเห็นถึงระยะเวลาว่าเร็วที่สุดและเป็นตัวเลือกได้ดีที่สุดกับการสัญจรโดยทางรถหรือว่าทางรถไฟฟ้าอะไรก็ดีสะดวกที่สุดใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับผม
แล้วทีนี้ฮะเราอยากจะให้เขาปรับปรุงเรื่องการบริการหรือว่าความปลอดภัยอย่างไรบ้าง
ปรับปรุงนะครับก็อย่างชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยอยากให้เขาเพิ่มความถี่ของจำนวนรอบที่เข้ามาวิ่งอะครับผมเพราะบางครั้งในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเพียงพอ ครับผม
อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยโอ้โหแค่ยืนรอเรือมาอยู่ที่ท่าเรือประตูน้ำเรายังเห็นเลยว่ากลิ่นน้ำคลองก็ขึ้นมาตรงนี้นี่ถ้าหากเทียบถึงสมัยก่อนมันแย่หรือว่ามันดีขึ้น
ก่อนที่จะพัฒนาเนี่ยมันแย่มากอะครับแต่ว่าผมว่ามันณปัจจุบันมันก็มีการพัฒนาไปได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ครับผม
หมายความว่าดีกว่าเดิมใช่ไหมคือคุณภาพน้ำอะไรพวกนี้
ดีกว่าเดิมครับกลิ่นก็น้อยลงกว่า ครับผม
แล้วอย่างเวลาเราโดยสารอย่างเช่นนั่งเรืออยู่ไงเงี้ยกลัวน้ำซัดเข้ามาหรือเปล่าเรื่องความปลอดภัยในตรงนี้เป็นยังไง
ก็กลัวครับแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จำเป็นต้องโดนนะครับผมก็ต้องมีภาชนะคอยเช็ด ครับผม
ทีนี้เรื่องค่าโดยสารบ้างค่าโดยสารมองว่าพอใจแล้วหรือยังแพงไปไหม
ดีแล้วครับคิดว่าเขาค่อนข้างจะเก็บได้ลงตัวแล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้ว ครับผม
แล้วเรื่องของกระเป๋าหรือว่าคนที่เป็นพนักงานขับเรือก็ดีหรือว่าเป็นคนที่เก็บสตางค์นะตอนนี้มองว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนกับว่าต้องใช้ความซื่อสัตย์เวลาเราจ่ายเงินให้กับ กระเป๋าเรือเนี่ยฮะ
อ๋อก็ ก็ดีครับผมเขาก็จะทำตรงนี้ได้ครบถ้วนแต่ว่าในบางครั้งเขาก็มีอารมณ์แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าทำงานกับคนจำนวนมาก ก็มันก็ต่างจิตต่างใจกันนะฮะบางคนก็อาจจะตอบรับที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผมเขาก็ต้องอดทนแต่เขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับผู้โดยสารนะครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการที่สะท้อนมายังครอบครัวขนส่งด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่ใช้เรือด่วนคลองแสนแสบวันนี้ขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับ
ผมครับ
และนี่ครับท่าเรือประตูน้ำถือว่าเป็นท่าเรือต่อที่ใหญ่ที่สุดระหว่างภายนอกแล้วก็เส้นทางภายในกรุงเทพมหานครนั่นเองครับขณะนี้ที่เห็นคนเนี่ยเบียดเสียดแน่นเพื่อที่จะรอลงเรือนั่นเองนะครับแต่คราวนี้ครับไปฟังความคิดเห็นอีกหนึ่งท่านกันหน่อยว่าเขาจะสะท้อนอะไรให้การบริการเนี่ยดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะการขนส่งทางเรือนะครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ใช้เรือโดยสารบ่อยไหมครับ
ก็ทุกวันน่ะค่ะช่วงเช้าค่ะ
ทุกวันช่วงเช้าใช่ไหมอย่างเวลาเร่งด่วนสักประมาณ7 โมง 8 โมงเช้าเนี่ยเราเห็นการบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะมาเร็วอะนะคะเรือก็จะมาค่ะเพราะว่าจะเป็นช่วงเร่งด่วนแต่คนก็จะใช้บริการเยอะมากเยอะมากค่ะแต่ก็เขาก็จะปล่อยเรือออกมาตลอด
มาเร็ว อ๋อ ครับ ทำไมเราถึงใช้เรือด่วนคลองแสนแสบอะไรคือทางเลือกอันดับหนึ่ง
ปัญหารถติดน่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเพราะว่าจะทำเวลาได้
ครับ ครับ
ค่ะแล้ว
แล้วค่าโดยสารปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ยังปกติอยู่ที่ว่าพอไหวอะค่ะพอรับได้
รับได้ กับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้
ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับอยากจะฝากอะไรให้ทางครอบครัวขนส่งรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางเรือเนี่ยกรมเจ้าท่ามาดูแลเรื่องของการให้บริการรวมทั้งความปลอดภัยต่างๆด้วย
ค่ะก็เห็นคนใช้เยอะนะคะช่วงนี้ก็น่าจะพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เรื่อง ทัศนวิสัยรอบๆด้วยอะค่ะเพราะว่าต่างชาติก็มาใช้เยอะเหมือนกัน
ได้แล้วกลัวอะไรมากที่สุดครับเนี่ยเวลาใช้เรือโดยสาร
ค่ะก็ต้องระวัง
ระวัง
เวลาขึ้นเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีก็จะรีบๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังหน่อย
อ๋อนี่ครับ ครับ เอาโอเคครับเรือมาแล้วนั้นเชิญ
ค่ะๆขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่บรรยากาศสดๆเลยนะครับยามเช้าเราจะเห็นนะฮะแต่ละคนก็ต้องระมัดระวังแบบทุลักทุเลกันหน่อยนะฮะระวังกันนะครับจับเชือกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถือสัมภาระกันไปแล้วก็ค่อนข้างใช้ ก้าวกันก้าวกระโดดที่ค่อนข้างไวเดี๋ยวก่อนนะครับรอให้เรือเข้ามาเทียบท่าชิดๆนะครับ ทางกระเป๋าเรือเนี่ยก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ให้นะฮะระหว่างกาบเรือกับโป๊ะเรือนะครับนี่เขาก็จะอำนวยความสะดวกเอาไว้ให้นะฮะ นี่ ครับยามเช้าก็เป็นบรรยากาศที่หลายคนก็อาจจะไม่ได้อยากแต่ว่าจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเรือเนี่ยเป็นการคมนาคมสัญจรใจกลางกรุงเทพที่จะช่วยแก้ปัญหารถติดได้มากเลยทีเดียวนะครับทีนี้ครับ เราเห็นแล้วนะผู้โดยสารแน่นเรือขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่กระเป๋าเรือกันหน่อยหรือว่าคนที่เขาอำนวยความสะดวกให้กับแถวนี้นะครับผมเห็นอยู่แถวนี้แล้วไม่น่าจะเป็นเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของครอบครัวขนส่งใช่ไหมครับ
ใช่ ได้ ครับผมครับ
ในช่วงยามเช้าๆแบบนี้เนี่ยผมอยากรู้เหลือเกินว่าเราอำนวยความสะดวกอะไรให้ผู้โดยสารมากที่สุดเลยครับ
อ้าวเราปล่อยเราเรือเราจะเร่งเวลาเลยครับเรือเราจะไม่มีกำหนดเวลาเทียบออกเทียบออกเทียบออกเลยเรา
อืม
เป็นชั่วโมงเร่งด่วนเราจะปล่อยแบบชั่วโมงเร่งด่วนเลยเรือเราจะไม่มีการกักเวลาพอถึงก็เทียบก็ออกเทียบก็ออก
ครับ ครับ
นู่นน่ะจาก 11 โมงไปแล้วเนี่ยเราถึงจะปล่อยเป็นเวลา
อ๋อ
ครับจะปล่อย ช่วงประมาณ 4 โมงจะปล่อย2 ลำ 15 ไปยัน
ครับ
11 โมงครึ่ง
อืม
ถึงจะปล่อยลำละ10 นาทีไปยัน
อ่า
3 โมงครึ่ง
อ๋อ ในฐานะที่เราดูแลอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนะครับอยากจะให้ คุณพี่ฝากอะไรถึงผู้โดยสารหน่อยว่าต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
คือว่า ผู้โดยสารผมว่าไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกเพราะผู้โดยสารในคลองนี้เหมือนกับความเคยชิน
ครับ
จะขึ้นลงกันแบบว่า เคยชินไปแล้ว
อา
นะครับก็ผู้โดยสารก็ต้องคอยระวังหน่อยพยายามให้เรือเนี่ยเทียบท่าก่อน
อ๋อ
แล้วถึงจะขึ้นมาเพราะถ้าเกิดผู้โดยสารเรือยังไม่เทียบท่าเนี่ยขึ้นมาแล้วจะเกิดอันตรายครับ
อืม นะครับ
แล้วผมก็จะเน้นพวกคนขับเรือกระเป๋าว่าถ้าเกิดเห็นผู้โดยสารขึ้นยืนบนท่า ให้หยุดเรือก่อนแล้วให้ผู้โดยสารลง หรือว่ามีคนแก่คนท้องคนชรานี่ เราจะต้องผูกเชือกให้สนิทก่อนแล้วถึงจะเอาคนท้องคนชราขึ้นได้
อืม อ๋ออันนี้มีเหมือนกันใช่ไหมครับหมายถึงว่าคนที่เขาแบบตั้งครรภ์หรือว่าท้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีครับมีลงแต่เป็นจำนวนน้อย
น้อยใช่ไหมครับ
100 หนึ่งก็อยู่ประมาณ
ก็ไม่กล้าเสี่ยงอะเนาะ
10% 20% อยู่ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อคือถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจต้องใช้บริการนะครับแต่ทางที่ดีถ้าคนที่มีสัมภาระเยอะๆเพราะบ้างเนี่ยก็มาจากประตูน้ำโบ๊เบ๊หิวขนข้าวขนของหิ้วมาเต็มไม้เต็มมือเลยอย่างงี้เราอำนวยความสะดวกเขายังไงครับ
ครับครับครับ แล้ว คือว่าพอเราจอดสนิทลงมาปุ๊บเนี่ยเราจะมี เพราะของเราจะอยู่กับกรมเจ้าท่าด้วยจะมีกรมเจ้าท่าเนี่ยมาคอยช่วยเหลืออยู่แล้วก็มีพนักงานเราเนี่ยถ้าเกิดมีพนักงานอยู่พนักงานก็จะช่วยครับแล้วว่าคนแก่หรือว่าคนชรา
ครับ อืม
คนพิการเนี่ยเราจะไม่เก็บค่าโดยสารเลยถ้าเกิดเราเห็นนะ
อ๋อมีช่วยตรงนี้ด้วยเหรอครับเพิ่งทราบเหมือนกันครับ
ครับมีครับแล้วก็คนพิการเสียครึ่งราคาแต่ถ้าเกิดเป็นระยะช่วงประตูน้ำผ่านฟ้าเนี่ยเราก็ไม่เก็บตังค์เพราะเราไม่มีบัตรครึ่งราคา
ครับ อืม <chuckles> ใช่ๆๆ
แต่ถ้าเกิดมาสุดสายหรือว่าระยะทางที่เราเก็บได้เราก็เก็บ ครับแต่ระยะทางที่เราเก็บไม่ได้เราก็ไม่เก็บอย่างครึ่งราคาเงี้ยกำหนดเพราะเรามีตั๋วประมาณ10
ครับ อืม
บาทต่ำสุดอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ถ้าเกิดเราไม่ได้กำหนดเราก็ไม่เก็บ
ครับ
ครับก็นั่งฟรีเหมือนเดิมก็เหมือนกับ
อืม
คนแก่ก็นั่งฟรีครับนั่นแหละครับ
อา เนี่ยเป็นสังคมไทยยามเช้าๆที่ค่อนข้างน่ารักนะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายครับหลายๆคนมายืนรอท่าเรือเก้อผมเห็นก็มีนะครับตอนเฉพาะเช้าๆบ้างเนี่ยมารอตี
ครับ
4ปรากฏว่าเรือยังไม่เปิดให้บริการเลยบ้างก็ตอนเย็นๆอยากให้ย้ำหน่อยว่าท่าเรือประตูน้ำเนี่ยเปิดให้ตอนไหนท่าเรือวัดศรีบุญเรืองเป็นท่าเรือที่อยู่สุดท้ายใช่ไหมครับรวมถึงผ่านฟ้าด้วย
อ๋อแต่เรามีป้าย อ๋อ ครับเรา มีป้ายนะครับเรามีป้ายปิดประกาศอยู่
อ่า อ่า
อาจจะเห็นป้ายไหมที่ปิดประกาศจะมี
ตอนนี้มองไม่เห็นยังไงย้ำให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบหน่อยครับ
เดี๋ยวเอางี้ละกันเดี๋ยวผมจะแจ้งตรงจสร้อยให้
อ๋อ
ให้จสร้อยประกาศแล้วก็ ป้ายมันเล็กไปไม่มีปัญหาเดี๋ยวอาจจะทำป้ายใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมปรึกษากับเจ้าของบริษัทก่อน
อ๋อ ครับดีเลยเราก็อยากยกระดับไปด้วย
เพราะ อำนวยการสะดวกของเราเนี่ยเราจะมีกรมเจ้าท่ามาจัดการให้เรานะ
ครับ
มาดูแลความปลอดภัยให้เราทุกท่า27ท่าจะมีกรมเจ้าท่าอยู่คอยดูแลความปลอดภัย แล้วเรามีกล้องวงจรปิด ไม่ต้องกลัวผิดพลาดมาไงจะรู้เลยว่า
อ๋อ ครับ
เป็นเพราะสาเหตุอะไรเพราะกล้องทุกตัวที่กรมเจ้าท่าเขาติดมาเนี่ยเราใช้ได้หมดหมุนได้รอบหมดทุกอย่างครับครับ
อืม อืม ครับเอาละครับวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนอย่างน้อยก็ได้ถึงความปลอดภัยการระมัดระวังการใช้เรือตอนเช้าๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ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 
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งยามเช้าๆที่นำมาฝากกันโดยเฉพาะใครจำเป็นอย่างยิ่งต้องโดยสารเรือด่วนประจำทางคลองแสนแสบนะครับก็อย่าลืมส่วนเรื่องของระยะเวลาเนี่ยแน่นอนว่าเขามีการเปิดให้บริการไม่เหมือนกันต้องเช็คล่วงหน้าไว้ดีนะครับวันนี้ทีมงานของเราลาไปก่อนช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามในช่วงของตอมแมลงวันครับ